แห่ได้ triple take ละ
อ่า แฟลชไลน์ก่อนก็ได้บอกเลย ได้หมดตอนเนี้ย มึงยิงกูเหรอ
หืม กูยิงเอาเมื่อกี้
มึงยิงกูค่ะ ใครยิงมาเมื่อกี้อะไรล่ะมึงยิงกู
<laughs> ไอ้เหี้ยล่าสุด
ไม่
สับสนแล้ว
แล้วเนียนด้วยนะ
กูยิงบอกมึงว่าข้างล่างมีกล่องม่วงไงมึงไม่เห็นเอง
ใครยิงมาเมื่อกี้ มึงเห็นมุมจอไหม
<laughs> มันมีปักหมุดนะไอ้เหี้ย
ไม่ปักหมุดกูไม่ได้อยู่มุมจอ กูลบปักหมุดทิ้ง
หมายถึงว่ามุมจอมดูเกาะกูสิ
อุ้ยช่วยด้วยด้านหลังกู
เฮ้ยอุ้ย พี่ชิน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลุงไหวเปล่า
ได้อยู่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 
ตัว
เจอละ
สองตัวมีสองตัวพวกมันนั่นแหละ
ร้อนโดนลุมโดนลุมเพื่อนโดนลุม มิลาด
เฮ้ยมีอีกมี
ตายตายฝั่งหนูตายยัง
อ้าวไอ้เหี้ยมัน warp ไปไหนมัน warp ไปไหน
ไม่ให้ช่วยใครทั้งนั้น
เออ กูต้องได้ quest 50 เมตรแล้วแหละ ที่ช่วยไอชินยิงไม่ได้รักไอชินเลยนะ <laughs> กูต้องได้ quest แล้วแหละ
เอาเพชรก่อน
เฮ้ยนู้นนู้น
เนี่ย
มุมไหน
นู้นนู้นนู้นเห็นอยู่นู้น
จริงจังกันไม่เป็นนะ
เห็นตัวหนึ่งเมื่อกี้
จริงจังคือยังไงสะกดยังไง จอรออีงอเล่นอย่างนี้ปะ
โอ้ยเฮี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 ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังข้างหลังจริงข้างหลังเรื่องจริง
สามตัวเหรอ ไอชินจะโดนไอชินจะโดนด้านหลังกูด้านหลังกูด้านหลังกู
ไม่ได้ยิงเพื่อนกูจ้า
เออด้านหลังกูด้านหลังกูอีกหนึ่ง เออเก่งมากโรส กู
เราจากวันนี้เราจะมีการ
ทำตัวให้โดนยิงเฉย
จะมีเราและนายจำไว้
ๆเออเขาเล่าฉัน ซึ้ง เอาไว้หนึ่ง
เอาไว้นึ่งข้าวป่ะ ไอ้เชี่ยสินเสมอกันเวอร์
<laughs>
ไม่น่าล่ะมันถึงเป็นเพื่อนกันได้
กูมาเจออะไรวะเนี่ย
มึงก็ไม่เบาที5 บาท10 บาทมึงก็เก็บหมดเหมือนกันมึงอย่ามา
เก็บเล็กผสมน้อย เบี้ยหอย
เดี๋ยวเราจะเป็นเศรษฐีค่อยๆเก็บไป
น้ำร้อง
โอ
เออนั่นแหละ
เออ
้ย ไม่หวน zipline กันใหญ่เลยฝั่งนู้น
ได้ รอบกัดได้ไหม เฮ้ยมันลงแล้วมันลงแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งกระโดดอยู่กระโดดอยู่ซ้ายสุดกระโดดอยู่ซ้ายสุดตัวหนึ่ง
เฮ้ยมัน
ชีวท่าปะ
เปิดเกาะ เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกูแป๊บนึง ไหนวะไอ้เหี้ยตากูก็ไม่ค่อยดีด้วยนะช่วงนี้
ดาวสอง
ไอ้เหี้ยแล้วกูยิงต้นไม้ทำไมให้ได้เลย
เชี่ยวง
วงว่ะ เอ้ยแกเอ้ยติดบั๊กไอ้สัตว์ติดต้นไม้ออกไม่ได้
ไอ้เหี้ยมันหายไปไหนอ่ะอยู่ๆมันก็หายเลยอ่ะ อย่ายุ่งกับกูบอกเลย
เหลือสองทีมด้วยประเด็นอะ ปล่อยเบอร์ไหมหรือไงหรือจะชนะ
โอ้มาถึงนี้แล้ว
โอเค
ปล่อยเบอร์
ไป
อ่ะเราเล่น
<laughs> ดอก โง่มาถึงขนาดนี้นะปล่อยเบอร์
เดี๋ยวกูลองบินโดรนดูกัน
ฝัน ได้อะเดี๋ยวกู ป้องกันมึงให้ ฝันที่ไม่กล้าฝัน เฮ้ยมันมามันกำลังมา เปิดเกาะมากมีกี่ตัวตัวเดียวเองเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียว
มั่นใจ
กูเห็นตัวเดียว
อ๋ออ้อมหน่อยดีกว่า
กำลังวิ่งไปหาเรา
มันกำลังมา มาแล้วมา
มาเดี๋ยวกูนำทางมันให้
กูเจอแล้ว เกาะแดง เอาอีกเอาอีกเอาอีก ล้มเพิ่มอยู่ไหน เอาไอ้เหี้ยกูโดนอะไรของใครเนี่ยอันนี้ของใคร
ของกู โทษโทษโทษ
มีอีกมีอีกแสดงว่ายังไม่หมด
ขอเกราะแดง ให้มันซื่นหัวใจ
เอออ่ะมึงเก็บเลยคุณสังหารแชมเปี้ยนแล้วไปไปต่อ มีอีกชิ้น มันมีอีกแน่ อันนี้โดนมึงใช่ไหมหรือโดนมัน
โดนกู
มันมีแอชมันไม่มีตัวโดนอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียบร้อยชิ้น
เออ
โอ้ย ว่าจะป้าเถอะเอารู้ต่อบ้าดาดาดา
เหี้ยสิ
โชเท เล่นตลกได้ก็เป็นแชมป์ได้เห็นไหม
แล้วกู
แหมทำเวอร์
ปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยจอยยิงยิงโหเควสกูเสร็จแล้ว
ตอนแรกกะว่าจะให้มันปล่อยเบอร์เลยนะเว้ยเหลือสองทีมแล้วอ่ะเออปล่อยเบอร์ไปเลย